นั่งรถไฟไปพัทยาคนละสามสิบสองบาทกัน
นั่งรถไฟไปพัทยาคนละสามสิบสองบาท เย้ และรอบนี้ก็ได้ไปพัทยาแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะมีงานที่เซ็นทรัลพัทยาจ้า
เพราะว่าเรา แน่นอน
ว่าใครจะนอนคนเดียวเราก็ต้องชวนหวานใจมาด้วยถูกปะบรรยากาศบนรถไฟช่วงเช้าโคตรดีเลยอ่ะ มีฝนตกปล่อยๆด้วยนะเห็นไหมล่ะเผลอแป๊บเดียวนั่งรถไฟชมวิวก็พัทยาแล้ว
เห็น ถึงพัทยา ไปกันต่อ
มาจ้าเรียกรถจากแอปเขียวไปที่โรงแรมกันนะคะทุกคนสถานีพัทยามาถึงโรงแรมประมาณ
จาก
ยี่สิบ นาทีถึงแล้วจ้าที่โรงแรมนี้นะ
เรามาเข้าพัก
แต่อีฉันไปถึงเร็วเกินจ้าเขาให้เช็คอินบ่ายสองเราก็เดินสับๆนะคะซอยมาข้างโรงแรมก็จะเป็นริมหาดพัทยาแบบนี้นะคะ
เดินเข้า
เดี๋ยวเราไปหาอะไร eat กันดีกว่าว้ายคุณน้ามาแล้วนะคะสายแซบสายส้มตำไปที่ไหนก็ขาดไม่ได้เลยเอาจริงๆถึงทะเลแล้วนะคะ
มา
กินส้มตำชมวิวแบบนี้ฟินฟินมากับหวานใจด้วยเนาะมาเช็คอินกันต่อนะคะ
กับ
เพราะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองกว่าแล้วว่าโรงแรมเนี้ยตกคืนละประมาณ
คือจะบอก
ห้าร้อยกว่าบาทไปๆอ่ะแต่ว่าโรงแรมดีมาก ห้องน้ำก็แบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ส่วนห้องนอนก็จะประมาณนี้เลยทุกคนมีตู้เซฟมีทุกอย่าง everything ให้ครบเลยสำหรับเรามองว่ามันโอเคมากเลยเว้ยไม่ได้ติดเรื่องไซส์ขนาดห้องหรือว่าต้องมีวิวอะไรขนาดนั้นนะรู้ว่ามัทฉะลาเต้เต่าบินอร่อยขนาดนี้เลยอ๋อเสร็จแล้ววันนี้เราก็เอาแค่นี้พอวันหลังค่อยไปหาเที่ยวใหม่โอเคโอเคไหมเธอ
นะ เติมพลัง โอเค
โอเค
ไปเจอกันคลิปหน้าบายมัว
บาย บาย